ใครเคยใช้ LinkedIn Premium บ้างยกมือหน่อย แต่ถ้าใครไม่เคยใช้ต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับรายการพี่จ๊ะเอ๋ Career Coaching นะคะ รายการดีๆที่จะมาแชร์สาระความรู้ในโลกของการสมัครงาน แล้วก็การพัฒนาตัวเองให้ทุกคนฟังกันค่ะ ในยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะ LinkedIn หรือว่าถ้าเรียกเป็นแบบสำเนียงฝรั่งหน่อยก็ LinkedIn นะคะ มันได้กลายเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญสำหรับคนที่ต้องการจะหางานแบบมืออาชีพสำหรับทั่วโลกเลย ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวคุณนะคะอาจจะกำลังหางานใหม่ ขยายเครือข่ายนะคะหรือว่าอยากจะพัฒนาหา partner หา connection ทางธุรกิจ LinkedIn เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยทีเดียว ซึ่ง LinkedIn เนี่ยปกติเนี่ยมันจะใช้ฟรีนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะใช้ฟังก์ชันที่มันลึกมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องมาเปิดฟังก์ชันที่ชื่อว่า LinkedIn Premium และในคลิปนี้เนี่ยพี่เอ๋จะมารีวิวให้ฟังว่าถ้าเราอัปเกรดเป็น LinkedIn Premium เนี่ยมันจะมีข้อดีนะคะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเราในแง่มุมไหนบ้าง จะบอกว่าปกติเนี่ยไอตัว LinkedIn เนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดเป็น Premium ได้นะคะ เขาจะให้เราทดลองใช้ได้ฟรีคนละหนึ่งครั้งเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนอ่ะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า LinkedIn Premium มีข้อดีอะไรบ้าง ข้อดีแรกก็คือเราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกได้มากขึ้น การใช้ LinkedIn Premium เนี่ยเราสามารถมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดคนที่เข้ามาเยี่ยมชมโปรไฟล์ของเราได้ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาทำงานที่ไหนตำแหน่งอะไร แล้วก็มีใครบ้างที่เข้ามาดูโปรไฟล์ของเรา เพราะโดยปกติแล้วถ้าเราใช้แบบฟรีเนี่ยเขาก็แค่จะบอกนะคะว่าที่ผ่านมาในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมีคนเข้ามาดูโปรไฟล์ของเราเนี่ยจำนวนกี่คนแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร แต่ใน LinkedIn Premium เนี่ยจะสามารถดูได้ว่าคนเหล่านั้นนะคือใคร ซึ่งในส่วนตรงนี้สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีใครบ้างที่สนใจอยากจะมา connect กับเรา และคนเหล่านั้นก็อาจจะต่อยอดอะไรบางอย่างในงานหรือว่าธุรกิจของเราได้ แล้วก็ถ้าเป็นในมุมของคนหางานนะ LinkedIn Premium เนี่ยสามารถดูข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตัวบริษัทได้มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราการเติบโตของบริษัท การเปลี่ยนแปลงของพนักงาน แนวโน้มการจ้างงาน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานของเราจริงๆค่ะ ต่อมาข้อดีข้อที่สองคือเราสามารถที่จะส่งข้อความถึงคนที่ไม่ได้เป็น connection ได้ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าถ้าเราไม่ได้ connect กับเขาก่อนใน LinkedIn เราจะไปคุยกับเขาไม่ได้ แต่ถ้าเป็น LinkedIn Premium ทำได้ค่ะ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า InMail ซึ่งฟีเจอร์ InMail นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์มากๆในกรณีถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะไป connect กับใครนะคะ เราสามารถที่จะส่งข้อความไปหาเขาได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรากำลังจะเตรียมตัวสัมภาษณ์งานอยู่แล้วเราก็เห็นว่า อุ๊ย ในงานงานนี้เนี่ยมันมี alumni มันมีรุ่นพี่ของเราเคยทำอยู่ที่บริษัทนี้อยู่ เราอยากจะขอคำปรึกษาคำแนะนำในการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานกับเขา เราก็สามารถใช้ InMail เนี้ยส่งไปหาเขาได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบางคนอาจจะกลัวว่ามันจะเป็นสแปมหรือเปล่าหรืออะไร โดยปกติจะบอกว่าอย่างพี่เอเองเนี่ย ถ้าเทียบจากตัวพี่เอ ถ้ามีใครเนี่ย inbox ข้อความที่เรียกว่า InMail แบบนี้มาใน LinkedIn นะคะ พี่เอก็มักจะอ่าน เพราะว่าในใน LinkedIn เนี่ยมันค่อนข้างเป็นแพลตฟอร์มที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีความมืออาชีพ ข้อดีต่อมาข้อที่สาม ข้อนี้พี่เอชอบมากเลยนะคะ ก็คือการได้เข้าถึงฟีเจอร์ LinkedIn Learning ตัว LinkedIn เองเนี่ยเขามีตัว Learning Center นะคะ ก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ up skill re skill ต่างๆนะคะ สอนในเรื่องของเรา โอ้โห เยอะมาก ทักษะในการทำงาน การเขียนเรซูเม่ การเตรียมตัวสัมภาษณ์งาน แต่ส่วนมากมันจะเป็นหลักสูตรของฝรั่งนะคะ หลักสูตรในนั้นเยอะมาก เราสามารถเข้าถึงแล้วก็เรียนได้แบบฟรีไม่จำกัดซึ่งวิทยากรแล้วก็ speaker ส่วนใหญ่ในคอร์สเนี่ยก็มักจะเป็นแบบผู้รู้ในวงการจริงๆนะคะ คือสามารถเชื่อถือได้สำหรับคอร์สที่ LinkedIn เขาเป็นคนจัด ก็คือถ้าใครแบบสมัคร LinkedIn Premium เนี่ยก็ไม่ต้องไปลงสมัครไอตัวคอร์สแบบสัมมนาอื่นๆข้างนอกเลย เพราะว่าในคอร์สของ LinkedIn Learning เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมประมาณนึงอยู่แล้ว ยิ่งสมัยนี้นะคะ ทักษะที่สำคัญก็จะเป็นพวก Data Analyst หรือว่า Digital Marketing พวกเนี้ยเขาก็มีคอร์สอยู่เยอะมากเลย ถ้าไม่เชื่อลองไปอัปเกรดเป็นแบบพรีเมียมนะคะ แล้วลองเข้าไปเรียนกันดูพี่เอกก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบเข้าไปเรียนในนั้นนะคะ เขาสอนสนุกดี สุดท้ายเลยข้อดีของการใช้ LinkedIn Premium คือการค้นหาขั้นสูง เราจะสามารถเข้าไปดูได้นะคะว่าในไอ้ตำแหน่งที่เปิดรับที่เราสนใจจะไปสมัครเนี่ย ตอนนี้มันมีสมัครแล้วกี่คนแล้วโปรไฟล์ของเราเมื่อเทียบกับคู่แข่งคนอื่นๆเนี่ยอยู่ในเลเวลประมาณไหน แล้วยังดูเงินเดือนเฉลี่ยของตำแหน่งงานนั้นด้วยนะ อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเราเอาไว้เป็นข้อมูลตอนเจรจาต่อรองเงินเดือน เป็นยังไงคะสำหรับ สี่ ข้อดีของ LinkedIn Premium นะคะ ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ พี่เอกก็แนะนำว่าเราลองไปอัปเกรดละกัน แต่ถ้าเป็นใจพี่เอกนะ พี่เอกก็จะแนะนำให้เราถ้าไม่อยากเสียตังค์นะ ไปอัปเกรดในช่วงที่เรากำลังจะแบบใกล้ๆจะสัมภาษณ์งานก็จะดีจะได้ใช้เอกฟรีของเขาเนี่ยเดือนหนึ่งก่อน สรุปส่งท้ายนะคะ จะเห็นได้ว่า LinkedIn เนี่ยมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับการหางาน การพัฒนาตัวเอง Up Skill Re Skill หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการสร้าง Connection ทางธุรกิจก็สามารถใช้แพลตฟอร์มนี้ได้ จริงๆ LinkedIn Premium เนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคนนะคะสำหรับบางคนที่มองว่า เราไม่ได้ต้องการข้อมูลเชิงลึกขนาดนั้น ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดพรีเมียมก็ได้ แต่พี่เอ๋แนะนำว่าสำหรับใครที่กำลังแบบอยากผลักดันตัวเองอย่างจริงจัง ต้องการงานนั้นแบบต้องการข้อมูลเชิงลึกอะ่ะ ก็แนะนำค่ะ มีประโยชน์จริงๆ ใครที่เคยใช้ LinkedIn Premium นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชอบข้อดีตรงไหน แล้วก็มารีวิวให้พี่เอ๋ฟังกันนิดนึงนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับพี่เอ๋เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะ วันนี้พี่เอ๋ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วคลิปหน้าพี่เอ๋จะเอาความรู้เรื่องไหนมาฝาก หรืออยากให้พี่เอ๋มาแชร์เรื่องไหน ก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะคะ ขอตัวไปก่อนแล้ววันนี้บ๊ายบายค่ะ